สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆ เหมาะสำหรับเทศกาลการกินเจนะคะหลายคนเริ่มปรับเมนูอาหารจากอาหารปกติมากินอาหารเจ กับชื่อตอนแคปชั่นกินเจ อิ่มบุญสุขใจช่วงเทศกาลกินเจนะคะ หลายๆคนคงเลือกที่จะทำบุญถือศีลกินเจ งดเว้นการเบียดเบียนการกินเนื้อสัตว์กันปีละ1ครั้ง ซึ่งแต่ละปีนะคะก็ใช้เวลาแค่ 10 วันค่ะ เชื่อกันว่ากินแล้วได้บุญแถมยังมีสุขภาพดีอีกด้วยนะ วันนี้คนที่กินเจอย่าพลาดนะคะ กับแคปชั่นสายเจคำคมกินเจที่เรานำฝากกัน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ เทศกาลกินเจเขาให้กินผัก ถ้าอยากโดนรักจะให้ทำไง กินเจ 10 วัน แต่รักคุณทุกวันต้องทำไงอ่ะ เราอ่ะกินเจ แต่เธออ่ะกินใจ คนอื่นอาจจะกินเจ แต่แค่เธอยิ้มเท่ๆ ก็ใจละลายแล้ว ไม่ต้องกินหรอกเจ มากินเจดีกว่า ถ้ากินผักแล้วไม่อร่อย ลองกินกับพี่หน่อย รับรองอร่อยแน่นอน กินเจเยียวยาตับไตส่วนหัวใจให้เธอดูแล ชอบกินเจแล้วได้กินผัก ชอบที่รักจะได้กินเธอ กินเจอ่ะได้บุญ แต่บอกรักคุณอ่ะได้หัวใจ กินเจอาจไม่อร่อย มากินเราหน่อย อร่อยแน่นอน กินเจอาจไม่จริงจัง แต่บอกรักเธอดังๆ จะได้ไหม กินเจแล้วได้บุญ แต่ผมอยากได้ใจคุณให้ทำไงวะ จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นกินเจ อิ่มบุญสุขใจที่เรานำมาฝากกัน ขอให้เพื่อนๆได้ทั้งบุญแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆอาหารอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ